นี่ซ่อมอันนั้นซ่อมอันนี้เนี่ยว่าซ่อมตัวนี้แล้วมึงก็นั่งดีๆตรงนั้นแหละเนี่ย
นั่งไปน่ะนั่งไป
เขาบนนี้เลยมึงไปนั่งนู่นใครจะถ่ายยังไงเนี่ยใครเห็นอ่ะโอ้นี่ เยอะเอากระดาษมารองเลยนู่นกระดาษแน่ๆเอากระดาษมารองก่อนนู่นกระดาษ รองงั้นน่ะ นี่มึงเอามารองบนลิฟต์ แน่ยกมาไหมนี่ แน่ยกมาบนนี้เนี่ย
เอ๊ะมันจะทำงานขนาด
โอ้
แล้ว
เศร้าเลย ว่าถ่านหมดเฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรหรอก เป็นที่รีเลย์จริงกว่านั่นแหละ EGR ไม่หายหรอกไอ้นั่นน่ะ รีเลย์ต่างหากรีเลย์ไฟโชว์ แต่ EGR ไม่หาย EGR ต้องล้างมันน่ะ รีเลย์อะไรที่มันว่า
รีเลย์
ตัวไหน
ECC อะไรนี่แหละ
เอารีเลย์ไอ้อุณหภูมิน้ำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนแรกพอเปลี่ยนรีเลย์ปุ๊บ
เออ
ดับปุ๊บเลย เปิดตั้งใหม่ดับเลย
เออ ของเราเรียกโคตรไปแล้วเนาะหมดอ่ะ
ก็เลยเอาไอ้เครื่องวัดรีเลย์แล้วมาถอดเทดู
เออ
อ้าวตัวนี้มีอาการว่าต๊อกแต๊กสองครั้งแล้วเรียบเงียบ
ตัวอยู่ ออกแล้วเอาช่วงตอกนะ เนี่ยตอกเบาตอกแรงมาก ตั้งขึ้นเนี่ยตั้งขึ้นเนี่ยตั้งสูงเลยงั้นอ่ะ
ตอกหัวมันก่อนนะเอาดอกมันต่อกัน
เอาแต่ดอกเปล่าๆอ่ะดอก เบาๆจะแรงมาก อ๋อทางนู้นด้วย หาเรื่องอีกละหาเรื่องอีกละ500เท่าไหร่535อ่ะไอ้ ลองเห็นหน่อยดิ
ตัวนี้วะ12 โวลต์กูด
สองคน
2.6
สอง อันนั้นเท่าไหร่ CCA เท่าไหร่
CCA 466
46ตอนเต็มมันต้องเท่าไหร่วะ100 500กว่า
โอ้วันนั้นแบตวัดแบตใหม่ ล่อไป700-800อ่ะ
นี่แหละแบตใหญ่มากนี่เล็กนะ 466เอง แล้วใครไปทำเองเนี่ยซื้อเขาง่ายกว่าเยอะ
ก็ใช่จะไปทำ
แพ้เขาตรงนี้แหละเขาทำแล้วพัง ไอ้เวอร์เนียนั่นหายแล้วเวอร์เนียตัวเลขหายแล้วตัวเลขเพี้ยนว่ะ
โอ้ยพี่จะเอาอะไรกับมาราคานั้น
ไม่ตัวเลขเพี้ยนที่ความมันสุดเป๊ะเลยพวกนี้เอาไปใช้บ้างวะนะ
อี
เอาไปโยนดินเนี่ยดินเข้า
พี่คิดอะไรผมเห็นแต่สภาพมาแล้วผมก็รู้แล้วมัน
ตัวเลข
ก็แค่ใช้ได้ไว้หลอกเล่นๆไว้
เพี้ยนเลย
แต่ความละเอียดมันไม่ได้
วางเอากระดาษลังมาด้วย เรียกกระดาษใหญ่อะกระดาษที่นู้นอะ เอา คอนพวงแบนก็ออกอะ พวงแบน
ไหนเคาะตรงไหนวะ
เคาะตูดก็ออกไป ไม่ใช่ต้องถอดตัวนี้ก่อนหรอกข้างหน้าเนี่ย นี่ถอดตัวหน้าต้องถอดนะ ถอดวานเนี่ยมันลืม
ไปถอดไป
ถอดสามตัวเอง เอาพวงแบนมาได้พวงแบนที่มันน่ะถอด
ถอดไหนผมจำไม่ได้หรอก นี่ฝานี่ฝาหนึ่งเนี่ยวันนี้
ถอดฝาในมือเนี่ยออก มีทานอยู่มีแค่นั้นมีหาอะไรหรอก นั่นแหละ เอาพวงแบนที่แดงไงอันนั้นยาวกว่าเคาะเสีย ก็ดึงฝาบอลใหญ่ เล็กกว่านี้หน่อย นั่นแหละตีไปออกแล้วออกแล้วตีไป นั่นแหละ รอบอ โอ้ยดูลูกปืนนี่ ไม่เสียอะไรง่ายง่ายด้วยนะเพ่งง่ายด้วยไอ้ มันดำมืดหมุนดูลูกปืนเซ็ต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 จับมาจับได้เนาะ หมุนลูกปืนดูเลย
มันพูดเลย
แรงไง
มันพูดเลยไปพูด
เสียไหมลูกปืนเนี่ยแรงไหม โยกดูโยก
หมุนเทเอาเฟืองมาดิ
อ๋อดึงออกมาดึงขึ้นมา ดึงออกมาดิ
ล้างก่อนไปมัน
อ๋อไหนดูฐานมันดิดูฐานก่อน
ไม่ใช่อะไรมันเข้าไปตัน
คว่ำลง คว่ำลงคว่ำลง
ผ่านวะ ทำเททิ้งเลย
เอาสีมาก่อนจะใส่ผิดเอาอะไรมาก่อนสีหน่อยสีปะยางเอามา เดี๋ยวประกอบไม่ถูกอีก อยู่ไงเมื่อกี้น่ะนั่นน่ะมั่วแล้วพี่ตรงไหนวะ
มั่วหรอกน็อตมันมีสองตัว
เร็วเร็วสีเปรี้ยปะยาง
สายให้มันมาได้ทาง
เนี่ยอยู่ตรงถังขาวอ่ะ
พุ่นก็ได้แล้ว สายมันมาทางพุ่นก็ได้แล้ว แปรงถ่านตกรกต้องล้างใหม่
เอาฉีดใส่นั่นน่ะฉีดใส่ขี้ควงอ่ะ
นี่มันอยู่ตรง
มีหัวไหม ฉีดใส่ขี้ควงอ่ะฉีดนะเอามาร์กเนี่ยมาร์กเนี่ย
นี้อยู่ตรงพุ่น
ไหน
นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่
รู้ได้ไง
ก็ไม่รู้ไงมันไม่เคยโดนคนมือคนจับ ใช่ไหม
มาร์กพ่นใส่ไอ้ควงไป
ถูกไหม ตรงอื่นไหนมันเคลอะหมดใช่ไหมตรงนี้มันสะอาดเลยเนี่ย
มาร์กไปมาร์กไป มาร์กมาข้างหน้านี่มาอีก ให้มันโดนฝั่งนี้ดิให้โดนฝั่งนี้ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้พอแล้วทางนู้นด้วยตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่ไปล้างออกนะ พอแล้วจิ้มมันนู้นเลย ไม่ ตรงรอยเดิมมันแค่นั้นพอแล้ว เอาแกะออกมาดิเอาถ่านออกมา เอากงแบนตีไหนกงแบนแดงๆพี่ แค่เดี๋ยวพี่เล่นลูกปืนเนี่ยเสียไหมนะ ดมดูหน่อย
อยู่ล้างมันเสร็จก่อน
ไม่ดมดูหน่อยเสียไหม ให้ลุงป๋องจับให้หน่อยดึงดันไป โอ้ยมีร่องมันอยู่ไหนร่องมัน ไหนเอามือชี้ร่องนี่ตรงนี้ไม่ใช่นั่นแหละมีร่องมันอยู่เขาถอดไว้นะฝา มีกวงไหม หรือเป็นพลาสติกเฉย พลาสติกตีออกไป แต่ยังไงก็ไม่ผิดหรอกดันออกไปงั้นเข้าไป
เอาตัวยาว ไปแจ
เอา ฟังทิ่มเอาหาเรื่องคุยแล้ว เบาโหที่โหดชิบหายเลย ไหนเอามาดู อ๋ออันนี้เหรอ
ล้างก่อน
ดูถ่านมันนี่ถ่านมันหมดด้วยน่ะมีถ่านที่ไหนอ่ะ
หนึ่งถ่านหมดสองสกปรก ถ่านมันค้าง
เอาถ่าน อย่างเดียวก็พอแล้วถ่านมีที่ไหนสักนิดอ่ะถ่านเนี่ย
เอาเบนซินล้างก่อนให้สะอาด
โอ้ยไปซื้อ
แล้วซ้อร่องให้มันเรียบร้อย
เนี่ยนี่เหรอ
กระดาษทรายรูป
อันนี้ต้องถอดไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่พี่นะ
เอามันผมไม่
แต่ตรงนี้พี่ต้องล้างแน่ๆถ้าพี่ไม่ล้างไม่จบอ่ะ
ตัวไหน
เนี่ยล้างเนี่ย
อันนั้นล้างเลยตัวนี้ไม่ล้างตัวนี้อันนั้นเขาห้ามล้างเป็นชิ้นใช่เหรอ
ล้างไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ช็อตเหรอ
พี่ก็มานั่งกรีดร่องมันออกใหม่ที่มันสิ่งสกปรกมันออก
เอา ซื้อไปซื้อมาห้ามซื้อมา
แล้วก็กระดาษ